ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงทางขึ้นผาตอมใจ ไปเลยไปเลย ทางขึ้นผาตอมใจเขาเขียวโอ้บรรยากาศตอนเที่ยงเขาใหญ่ เปิดไฟสูงเลยไฟสูง เปิดไฟสูง อันนี้ไม่ใช่ฝนนะครับหมอก หมอกบนเขา ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเจอบรรยากาศอย่างนี้ ยอดมากๆ ดีทีไม่ค่อยมีแรงเลยตอนนี้รักขึ้นเขา โอ้ยหมอกตึ๊บ อ่า